영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของแบมบี้นะคะ ซึ่งแบมรู้สึกว่าแบมห่างหายกับการทำ YouTube ไปค่อนข้างนานมากๆนะคะ ทุกคนกับไม่ค่อยว่างนะคะ ก็คือมีภารกิจอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ภารกิจการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เรียนออนไลน์แล้วรู้สึกว่ามันน่าเบื่อจริง ๆ นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับแบมได้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เรียนออนไลน์แล้วก็รู้สึกว่า มันหนักหน่วงจริง ๆ นะคะ เรียนไปก็ง่วงไป โอเค เรามาเข้าประเด็นคลิปนี้กันดีกว่านะคะ แบมจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะคะว่ามาดูกันนะคะว่าลุคการแต่งหน้าของแบมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ที่ทุกคนเห็นไปต้นคลิปเนี่ยก็คือจะมีความแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งหน้าเด็กนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันว่าการแต่งนะคะ แบบนั้นเนี่ยมันแต่งยังไงเนาะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับทุกคนนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมการแต่งหน้าของแบมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปเลยจ้าแรกนะคะ เดี๋ยวแบมจะขอทาไอ้นี่เป็นลิปตัวนี้นะ คือซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ทานานๆได้ทาทีก็คือทาลิปแล้วรู้สึกว่าปากมันซีดมาก หน้าซีดมาก ซีดมาก
แบมจะใช้ตัวนี้ในการลงผิวหน้าของเราก่อนนะ ก็คือผิวหน้าของแบมเพิ่งล้างมาสดๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการลงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะแล้วก็
ทุกคน คือแบมจะทาครั้งนึงไม่ได้ทาเยอะเท่าไหร่แต่อันนี้รู้สึกว่าเยอะแล้ว หลังจากที่เราลงตัวนี้เสร็จแล้วนะคะแบมก็จะเริ่มลงเป็น DD Cushion เลยนะคะ เป็น DD ผสม cushion เนาะเพราะมันจะทำให้ผิวของเรานะคะ มีความ bright ขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่หน้าลอยนะคะ ก็ลงคอด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าหน้าของเรามันลอยอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความโบ๊ะเนาะไม่งั้นก็ใส่เสื้อนะคะ ปิดคอประมาณนี้มันจะได้เห็นแค่หน้านะคะ จะได้ดูสวยแค่หน้านะคะ โอเคเดี๋ยวมันจะลงตัวนี้ไปเลยนะจ๊ะ เราลงดู DD cushion เสร็จแล้วนะคะแบมจะมาเติมแต่งสีนะด้วยลิปสติกนะคะ ก็คือแบมชอบใช้ลิปสติกทาเป็น tint แบบตรงแบบบริเวณใบบริเวณแก้มหรือบริเวณใต้ตานะคะ มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันมีความเฮ้ยมันดูอมชมพูตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ มันก็จะมีความแบบดูเหมือนผีนิดนึง ต่อไปนะคะแบมจะเริ่มจากการเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าคิ้วของแบมเนี่ยมันมีความแบบทุเรศมากๆเลยอะทุกคนแบมก็เลยจะเขียนคิ้วนะคะ ให้เขามีความตรงนิดนึงเนาะมันจะได้ไม่ต้องแบบดูหน้าแก่นะคะแก่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นบริเวณดวงตาเนาะแบมก็จะใช้นะคะเป็นสีนี้นะคะก่อนนะคะ เป็นสีนี้แบบมีความแบบไอ้นี่นิดนึงเนาะทาไปบริเวณดวงตานะคะ
จากนั้นนะคะแบมจะปัดแก้มด้วยสีพีชพีชเนาะ โดยการที่ปัดแบบนี้แล้วก็เคาะแป้งออกนิดนึง เคาะฝุ่นออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสีจางๆเนาะ แล้วก็ปัดบริเวณใต้ตานะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราลงสีไปแล้วใช่ไหม สีมันเป็นแดงนะคะ ปัดอันนี้ไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มความฉ่ำให้กับดวงตาของเรา แล้วก็เพิ่มความหน้าเด็กให้มันดูวิ้งวิ้งนะคะทุกคน แล้วแบมก็จะไฮไลท์ตรงบริเวณสันดั้งนะคะ ให้เขามีความแบบวิ้งวิ้งแล้วก็พุ่งมากกว่าเดิมเนาะ แต่ไม่ต้องทำเยอะนะคะ จากนั้นนะคะแบมจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนาะที่แบมเขียนคิ้วไปนะคะ ในการไฮไลท์นะคะ เพื่อให้ดั้งของเราเนี่ยพุ่ง แต่แบมจะไม่ไฮไลท์ทั้งอันเลยนะคะ ก็คือไฮไลท์เป็นแค่บางจุดเนาะ เฉพาะจุดที่เราจะลบเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้นิ้วของเรานะคะ ในการเกลี่ยไป แต่ว่าเราจะเกลี่ยให้เขาเนียนมากๆที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการจมูกที่แบบโด่งแล้วก็พุ่งอะไรมากมาย เพราะวันนี้เราต้องการแบบนุ่มนวลนะจ๊ะ
ต่อไปนะคะแบมจะทาเป็นลิปสติกเนาะตัวนี้เป็นของ Glow นะคะ ก็คือกลับหัวนิดนึงเนาะแบมซื้อจาก 7-Eleven นะคะ สีนี้เนี่ยมันจะมีความออกแบบสีแบบละมุนละมุนนิดนึง แต่ถ้าเราทาข้างในก็จะออกละมุนนะคะ ถ้าเราทาทั้งปากเนี่ยก็คือแดงเลยนะจ๊ะ ก็คือแบมจะทาบริเวณข้างในนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความแบบละมุนละมุนนิดนึงเนาะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะแบมจะใช้มาสคาร่าเนาะเพราะทุกครั้งเนี่ยแบมไม่ค่อยปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ไม่มีที่ดัดขนตาด้วยนะ ก็จะปัดให้เขามีความฟูๆนิดนึงเนาะแต่ไม่ได้ปัดให้มันแบบหนาเตอะอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าลุคของเราในครั้งนี้เนี่ยคือลุคละมุนนะคะ ทุกคนปัดทั้งสองข้างนะคะ ให้มีความเท่าๆกัน แต่แบมจะเน้นบริเวณหางๆนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความฟุ้งๆแล้วก็ดีดออกมานิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะแบมจะปัดตรงหัวคิ้วด้วยนะคะ ให้เขามีความตั้งๆ แต่ถ้าปัดเยอะเกินไปก็จะดูเป็นปิงได้นะคะ ก็ปัดนิดเดียวไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็แบมจะใช้ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์บริเวณนะคะ หน้าแก้มนะคะ ไม่ต้องไฮไลท์เยอะนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสันจมูกนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความรับแสงจะได้ดูพุ่งนะคะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับลุคการแต่งหน้าของแบมในครั้งนี้ก็จะมีความละมุนละมุนนิดนึงเนาะต่อไปนะคะก็คือทรงผมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งทรงผมของแบมนะคะแบมก็จะม้วนข้างๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็สามารถไปเปิดดูใน channel ของแบมได้เนาะก็คือสอนทำผมง่ายๆนะคะสำหรับการออกงานนะคะแบมก็จะปล่อยผมลูกผมลงมานะคะ ไม่ได้มีอะไรยากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเทคนิคดีๆนะคะ ที่แบมพาทุกคนมาดูวิธีแต่งหน้าของแบมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบแล้วก็มีความสนุกไปกับแบมนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติดตามแบมไว้จะได้ดูคลิปก่อนใครนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย